สวัสดีค่ะ วันนี้รักสายมูนะคะ จะพามาที่วัดป่าคลองสิบเอ็ดค่ะ มาไหว้พญานาคกันนะคะ อันนี้เป็นทางเข้าเลยค่ะ เราถ่ายตั้งแต่ทางเข้ากันเลยเนาะ จะมีคนมาขายของกันมากมาย เดินไปเรื่อยๆค่ะ ข้างหน้านี้จะเขาจะขายพวก พวกอาหาร แล้วก็มี อ่า น้ำ มีขนมอะไรพวกอย่างเงี้ยค่ะ พอได้เดินแบบว่าชิมไปด้วย กินไปด้วย อะไรประมาณนี้ค่ะ ลูกชิ้นก็มีนะ <laughs> แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบน้ำพุอะค่ะ น้ำพุพญานาคอะไรอย่างเงี้ย มีหลายแบบหลายสไตล์หลายสี สีขาวสีเขียวสีดำอะไรมีหมดทุกอย่าง อันนี้ก็แล้วแต่ใครชอบก็บูชากันได้นะคะ โซนนี้จะเป็นโซนขายของ อ่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นทางเดินไปสะพานแล้วคราวนี้ เดินยาวไปค่ะ ปลาเต็มเลยนะ เห็นอย่างเงี้ยแบบว่าเหมือนแบบว่าเป็นคลองเล็กๆอะ แต่ว่ามีปลาเยอะเลยอะ ตรงมาค่ะ เราเลี้ยวซ้ายค่ะ เลี้ยวซ้าย นี่จะมีแบบว่าคนถ่ายรูปให้เราด้วยนะ ถ้าเราชอบเราก็เก็บไปเป็นแบบที่ระลึกได้ที่มันจะเป็นแบบจานนะ <laughs> แล้วก็มีแบบรูปเราอะไรอย่างเงี้ย อ่า เริ่มต้นก็มาทำทานกันได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ คนร้องเพลง คนตาบอดร้องเพลงค่ะ เวลาเปิดนะคะ จะเปิดที่นี่จะเปิดตั้งแต่ตีห้าถึงสองทุ่มค่ะ แต่ถ้ารักแนะนำให้ไหว้นะ รักแนะนำให้ไหว้ช่วงเช้าอ่ะ ช่วงเช้าแบบก่อนเที่ยงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคนสมัยก่อนอ่ะ เขาก็ ก็เชื่อว่าแบบว่าชีวิตมันก็จะขึ้นว่างั้นเถอะ เขาเลยไปทำบุญหรืออะไรไหว้ช่วงเช้านี่เขาเอามาแก้บนเนี่ย ใหญ่มากเลย บายศรีพญานาคค่ะ อ่ะ ตอนแรกเอามา อ้าว เห็นองค์พญานาคอยากไหว้ก่อน ไม่ได้นะคะ เราต้องไหว้เป็นอะไรล่ะ เป็นลำดับ เป็นลำดับ ตรงนี้ยังไม่ใช่นะคะ เอาเรามองไว้ก่อน อ่ะ เดี๋ยวเราจะมา <laughs> นี่ความสวยงามขององค์พญานาคนะคะ แล้วก็เดินตรงไปค่ะ ตรงไป ที่แรกที่เราจะไหว้คือพระศิวลีค่ะ รักไปช่วงแบบว่าคนเยอะเหมือนกันนะ แล้วจนตอนนี้มันเป็นช่วงโควิดใช่ไหมล่ะ รักพยายามจะแบบว่าเดินแบบว่าให้มันเร็วๆ <laughs> แบบว่าพยายามหาที่คนแบบน้อยๆ อันนี้พวกบายสีหรือว่าดอกไม้อะไรพวกเนี้ย คือ เอ่อ เราหาไปเองนะ เราหาไปเอง คือทางวัดเองอะ ไม่ได้มี ไม่ได้มีไว้ขายหรืออะไรเงี้ยค่ะ ตอน ตอนทางเข้ามาอะ มันจะมีบายสี มีดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย ให้เราได้ ซื้อมา ไหว้ นี่ค่ะ พระศิวลีค่ะ ไหว้ขอพรกันก่อนนะคะ ที่นี่เลยจุดแรก ต่อไปนะคะ ก็มาไหว้ปู่กับย่าพญานาคนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีที่ ที่เนี่ยค่ะ เห็นไหม ที่เช่า เอ่อ ไอ้ที่แบบ เรา บริจาคอะ แล้วก็เอามาไหว้ ปู่กับย่าพญานาคได้เลย นี่อันนี้เป็นที่เขาเตรียมมากัน บายสีพญานาค สวยงาม คนเยอะค่ะ ดูจากทูปเนาะ รู้เลยว่าคนเยอะ <laughs> อันนี้รักไม่ได้เข้าไปนะคะ ในศาลานี้ เพราะว่าคนแน่นมากค่ะ วันนั้น คนแน่นจริงๆ เราก็เลยเดิน เลาะๆ รอบๆ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ ก็จะมี องค์พญานาค สี่องค์อยู่มุมอะนะคะ มุมทั้งสี่ของ เอ่อ ศาลาค่ะ อันนี้จะเป็นมุมรอบบ่อนะคะ รอบบ่อเลย จะมีพญานาคค่ะ เราก็ไหว้ขอพรกันได้ค่ะ หลังจากไหว้ตรงนั้นแล้วเราก็จะมาไหว้ตรงนี้ ศาลาเป็นจุดที่สามเนาะ แล้วเราก็มาไหว้พญานาครอบบ่ออีกรอบหนึ่งเป็นจุดที่สี่นะคะ วัน วันนี้อากาศจะแบบค่อนข้างร้อนเลยค่ะ แต่ว่าเรา เราใจสู้ค่ะ เราเดิน <laughs> เดินไปเรื่อยๆค่ะ สถานที่ร่มรื่นนะคะ ต้นไม้ก็เยอะค่ะ แล้วก็จะมีแบบไหว้เป็นจุดๆไป ที่นี่มีวิปัสสนากรรมฐานด้วยนะคะ ถ้าใครเป็นสายวิปัสสนากรรมฐานนะ น่ามาค่ะที่นี่ อันนี้ก็ถอดรองเท้าอีกมุมนึงนะ เมื่อกี้เราถ่ายมุมฝั่งนู้นใช่ไหม อันนี้อีกมุมอีกฝั่งหนึ่งคือสามารถเข้าทางศาลาได้เหมือนกัน ศาลากลางน้ำนี่ได้เหมือนกัน ข้างหน้าก็จะเป็นที่วางรองเท้าก่อนค่ะ วันนี้รักไม่ได้เข้าไป คนเยอะจริงๆ ไว้โอกาสหน้านะ เดี๋ยว เดี๋ยวโอกาสหน้าจะเก็บภาพมาฝาก วันนี้เอา เอาประมาณนี้ก่อนละกัน <laughs> เราก็เดินต่อไปค่ะ ต่อไป เดินต่อไปยาวๆไปเลยค่ะ มันจะเป็นแบบพื้นที่แบบเหมือนสี่เหลี่ยมค่ะ เราเดินอ้อมอ้อมศาลาของวัดนะคะ ศาลากลางน้ำว่างั้นเถอะ อันนี้เราก็จะมีที่ไหว้เป็นจุดๆไป ตรงนี้คนก็จะมาไหว้ไปค่ะ นี่ค่ะตรงนี้ไหว้ขอพรได้ทุกจุดเลยนะคะ อากาศร้อนนิดนึงค่ะ <laughs> เราก็เดินยาวไปค่ะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่เขามานั่งวิปัสสนากรรมฐานด้วยนะคะ ตรงนี้ เจอพี่คนที่เขาอยู่ที่วัดนะคะ เขาก็เลยเล่าให้เราฟังค่ะ ว่าอย่างนี้
ขอโทษนะคะพี่ ถ้าแบบว่าเรามาที่วัดเนี้ยค่ะ พี่เราจะต้องไหว้อะไรก่อนยังไงบ้างคะ
ก็วัดก็ไหว้พระศรีวลีก่อน
ค่ะ จุดที่หนึ่งนะคะพี่
อ่า จุดที่หนึ่งอ่า
ค่ะ
แบบแบบที่เขาบอก
ค่ะ
อ่า นั่นแหละ
แล้วจุดที่สองไปไหนคะพี่
ก็ไหว้พระประธานในโบสถ์
อ๋อ
อ่าแล้วก็ไหว้ปู่รอบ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 ๆวัด
พระประธานในโบสถ์ อ๋อ
อ่า แล้วสุดท้ายก็มาไหว้
แล้วก็
ขอพรจากลูกแก้วนาคราช
ลูกแก้วนาคราชใช่ไหม
สีชมพูอยู่ตรงนู้น
อ๋อ ค่ะพี่
ตรงตรงเรือนพระอรหันต์
อ๋อ ค่ะพี่ขอ
อ่า ทุกคนต้องไหว้
ที่ลูกแก้วนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์มาก
ได้ค่ะพี่
คนแก่ๆเข้ามาไหว้ก็ แข็งแรงดีกลับไป
อ๋อ
อ่า
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่
<laughs>
พี่ชื่ออะไรคะ
พี่ต่อยครับ
พี่พี่ต่อยเนาะ พี่อยู่ที่นี่เหรอคะ
อยู่ที่เนี่ย
อ๋อ
อยู่
เออแล้วที่นี่เปิดกี่โมงคะ
อ๋อสองประมาณสองโมงเช้าก็เปิดแล้ว
อ๋อ โอเคค่ะพี่ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากเลย
ครับครับแล้วก็มีสุดท้ายก็มาสุดท้ายก็เจ้าแม่กวนอิม
อ๋อ เจ้าแม่กวนอิม
เนี่ยเนี่ยกงกงเนี่ย ก็ไปไหว้ไปไหว้ลูกแก้วนาคราชแล้วก็เดินมากงเนี่ยเจ้าแม่กวนอิม
อ๋อ อ๋อ
อ่า แล้วก็แล้วก็มีแม่ตะเคียน
อ๋อแม่ตะเคียน
เคยไปหรือยัง
ยังค่ะยัง <laughs> เออ
<laughs>
หนูเนี่ยไม่เคยมาเลยหนูมาครั้งแรกเลยค่ะพี่
มีแม่ตะเคียนด้วยนี่ก็ขอโชคขอลาภเนาะ
อ๋อ ค่ะ
อ่า
อยู่ตรงไหนนะคะพี่แม่ตะเคียน
เนี่ยอยู่ทิศทิศใต้
ทิศใต้
ทิศใต้รู้สึก
อ่า
อ่าสุดเลยสุดสุดมุมรั้วเลย
โอ้ค่ะพี่
เสด็จแม่วิมลวัน
สะดุดไหมอ๋อโอเค
อ่า
คือสรุปว่าพญานาคมีจริง
อ่า ก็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 ขุดขุดสระตรงเนี้ยก็ เจอแม่ตะเคียนก่อนนั่นแหละแล้วก็ถึงสร้างโบสถ์กลางน้ำ
อ๋อ อ๋อ แล้วทำไมถึงเขาที่วัดถึงถึงสร้างเป็นแบบเอ่อ พญานาคแบบเต็มวัดอย่างเงี้ยค่ะคือมีอะไรยังไงหรือเปล่าคะต้นสายปลายเหตุอย่างเงี้ยค่ะพี่
อ๋อพญานาคเหรอพญานาคก็มีเกือบทุกวัดแหละ
ค่ะ อืม
แต่เขาคู่บุญพระศาสนาเขาคู่บุญกันมาตลอด
อืม อ๋อ
นั่นแหละก็ต้องมีทุกวัดก็ต้องมีพญานาค
อ๋อ
แต่ที่นี่จุดเด่นคือไม่เหมือนใคร พญานาคจะไม่เหมือนใคร
อืม
แบบยังไงเหมือนมีชีวิต
อ
ใครืมาที่นี่ก็พูดเสียงเดียวกันหมดเหมือนมีชีวิต
ม อ
อื
ื
มดูการบิดของตัวท่าน
ม
คนคนคนทำอ่ะ ทำทำทำพญานาคทุกวัดแต่ละวัดจะไม่เหมือนกัน
อื
อืม
ม
สังเกตได้
ค่ะแล้วมีปาฏิหาริย์อะไรที่แบบพิเศษพิเศษที่วัดที่พี่อยากเล่าให้ฟังบ้างไหมคะ
อืม อ๋อปาฏิหาริย์เหรอ
ค่ะที่แบบพิเศษพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีคนเข้ามาบนแล้วก็ประสบความสำเร็จ
อืม
บนบานศาลกล่าวก็ประสบความสำเร็จเขาก็มาแก้บน
อ๋อ
นั่นแหละคนถึงเข้าขึ้นมาเยอะ
อ
วัดป่าคลองสิบเอ็ด
ื มโอเค
อีกอย่างมันก็ใกล้ใกล้กรุงเทพไงไม่ต้องไปคำชะโนด
อ๋อ เดินทางง่ายนะพี่เนาะโอเคขอบคุณมากค่ะพี่
ง่ายง่ายง่าย อ่า
ค่ะ
หลังจากที่เราคุยกับพี่ก็เสร็จแล้วก็เดินต่อไปค่ะ ต่อไปที่ลูกแก้วพญานาค เป้าหมายต่อไปของเรา เดินตรงไปค่ะ <laughs> คือว่า เออก็เราเราก็มาครั้งแรกเนาะ เราก็ไม่รู้หรอกว่าลูกแก้วพญานาคอยู่ไหน รู้แค่ว่าอยู่ข้างหลัง เราก็เดินตรงไปค่ะ พยายาม พยายามจะหาเนาะ <laughs> เห็นคนเดินมามากมาย แต่ เขาไปห้องน้ำมา เพราะตรงนี้มันเป็นห้องน้ำ แล้วก็หันไปมอง เอ๊ะ มันเป็นห้องน้ำนะ จะอยู่หลังห้องน้ำหรือ มันก็ไม่น่าจะใช่นะ ดูยังไงก็ไม่น่าจะใช่ ตรงนี้คือห้องน้ำไง ตอนนี้เราต้องหาคนถามแล้วว่า อยู่ตรงไหนกันแน่ ลูกแก้วพญานาค ชุดขาวๆนี่แหละ น่าจะรู้แน่ๆ อ่ะ เราถามเขาสิ เขาก็จะบอกว่า ไปทางนู้นเลย ไปทางนู้นเลย อ้าว ไปทางนู้น อ้าว สรุปเรามาผิดทาง อ่ะ เดินกลับไปค่ะ เดินกลับไป ก็ยังงงๆอีก เขาบอกให้เดินกลับไป อ้าว งงๆ อ้าว มันมีทางไปทางหลังด้วยเหรอ เดินตรงไป เอาเขาบอกเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวนะเราก็เลี้ยวตามเขาบอกมา ก็ยังไม่มีทีท่าที่จะเจอลูกแก้วพญานาคเลย เพราะดูเอ๊ะ ไม่น่าจะใช่อะ เขาบอกนี่ตรงตรงตรงไปตรงนี้นี่ตรงนี้ แถวนี้เป็นที่ที่ทานข้าวอะค่ะ ของ ของ เอ่อ คนที่มาวิปัสสนากรรมฐานอะไรแบบเนี้ย เราก็ถามเขาอีก ไปทางไหนคะ เขาก็บอกว่าเดินลงไปทางนู้นค่ะ บันไดอยู่ด้านนู้น อ่า บันไดด้านนี้เราก็เดินลงค่ะ คราวนี้ เราน่าจะเห็นแล้วนะ <laughs> เรา เราคิดในใจว่าอันนั้นแหละไป น่าจะใช่แหละไป อ่า เดินลงมา ใช่จริงๆด้วย เดินเข้าไปค่ะ ตรงนี้ปลาเยอะมากเลยอ่ะ จ้อมแจ้มจ้อมแจ้มกันเลยอะค่ะ ตรงเนี้ย ถอดรองเท้าก่อนนะ แล้วค่อยขึ้นไป ขึ้นไปก็จะเจอกับพระหลาย หลายองค์เลย หลายรูปเลย เราก็ดู จึ๊บ แทนแทนแทน นี่ค่ะ นี่คือลูกแก้วพญานาคค่ะ ว่าเป็นไฮไลท์เลยก็ได้ว่าได้นะคะ เขาก็จะมาขอพรกับลูกแก้วนี่แหละ แต่บางคนก็หาไม่เจอค่ะ ต้องอย่างเราเองนะ ถ้ารักไม่ถามตลอดทางมาแล้วก็หาไม่เจอนะจริงๆ แล้วก็รูปค่ะ รูปลูกแก้ว ขอพรค่ะ ขอพรที่เราตั้งใจไว้ พอขอพรเสร็จเราก็เดินออกมาค่ะ เดินลงมาข้างล่างค่ะ ตรงนี้ไม่มีคนเลยค่ะ ตรงนี้ไม่มีคนก็เลยแบบว่า เอ่อ ขอพรยาวนิดนึง <laughs> ค่ะ เดินลงมาแล้วค่ะ ก็มาลื่นลมกับบรรยากาศธรรมชาติของที่นี่ ลมเย็นนะคะ ถึง ถึงแม้แดดจะร้อนนะ แต่ก็จะมีแบบลมเย็นๆนิดนึง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมทำให้จิตใจเราสงบเลยล่ะ ว่าใครมาวิปัสสนานะ มานะวัดนี้ จากนั้นเราก็เดินตรงไปค่ะ เดินอีกแล้ว <laughs> เดินตรงไปค่ะ จะเป็นแบบรอบๆอะนะคะ อันนั้น อันนั้นลูกแก้วพญานาคค่ะใช่ไหมคะ เราจะเดินตรงไป เราก็จะเจอกับ เอ่อ เจ้าแม่กวนอิมค่ะ เจ้าแม่กวนอิม ศาลาที่มีเจ้าแม่กวนอิมด้วย อันนี้จะเป็นป้ายค่ะ เขียนว่า วัดป่าคลองสิบเอ็ด แต่เราไม่เข้านะ เราจะเดินไปที่เจ้าแม่กวนอิมค่ะ เนื่องจากเราก็ไม่รู้ว่า เอ๊ะ ใช่ข้างหน้าไหม เราก็ถามเขาเหมือนเดิมค่ะ เขาก็ชี้ไป ข้างหน้าเลย ข้างหน้าเลย ศาลาตรงนั้นแหละ เราก็เดินตามมาค่ะ ตรงนี้แหละ นี่แหละ นี่แหละ ศาลาสีขาวๆนี่แหละ คือเจ้าแม่กวนอิมเหรอคะ มีคนไหว้อยู่ เราเลยรอแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วก็ขอพรได้นะคะ ไหว้ขอพร เจ้าแม่กวนอิมได้ค่ะ ถ่ายให้ดูประมาณนี้นะ <laughs> ค่ะ แล้วเดี๋ยวจะเดินต่อไปข้างหน้าอีกนะคะ ต้นไม้เขียวชอุ่มค่ะที่นี่ ทำให้จิตใจสงบค่ะ เดินไปก็ชื่นชมธรรมชาติด้วย ซึ่งดูถามว่าต้นอะไรรู้จักไหม ก็จะบอกว่าไม่รู้จักเลยค่ะ สักต้นเดียว <laughs> ค่ะ ข้างหน้าเมื่อกี้คือ คือพระพุทธรูปที่เราเดินเข้ามาตอนแรกเลยอะ ใครจำได้ไหม นี่ถ่ายให้ดูอีกครั้ง ค่ะ เดินตรงต่อไปค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆแล้วค่ะ จะเดิน เดินวนรอบใหญ่ๆอะค่ะ รอบหนึ่งเลยค่ะ เดี๋ยวก็ดู เอ๊ะ ศาลานี้มีอะไรหรือเปล่า หืม อ่า เดินออกดีกว่าค่ะ เสร็จแล้วเราจะได้ เดินตรงไปข้างหน้านะคะ ไปหา อ่า พระ ญานาคของที่อยู่บริเวณรอบๆอะค่ะ รอบๆศาลากลางน้ำอะ เดี๋ยวก็เดินไปค่ะ ดื่มด่ำบรรยากาศธรรมชาติ แต่ว่าแดดร้อนนะคะ ถ้าไปเนี่ยอยากให้เอาร่มไปด้วยค่ะ หรือไม่ก็หมวก แว่นกันแดด หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้เป็นลานค่ะ ลานที่เขาไว้ใช้วิปัสสนากรรมฐานกัน ที่นี่คนเยอะมาก อาจจะแบบว่าอยู่ อยู่ใกล้กรุงเทพด้วยไปมาสะดวกอะเนาะ อย่างที่พี่เขาว่านะคะ แล้วเขาบอกว่ามาขออะไรก็จะได้ดังใจหวัง คนจึงได้มา มากันบ่อยๆอะค่ะ อันนี้ก็จะพอเราไหว้ตรงนี้เสร็จนะคะ เราก็จะไปไหว้อีกที่หนึ่งแล้วก็จะเป็นทางออกอะค่ะ ตรงนี้ เดินตรงไปข้างหน้าค่ะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ เรื่อยๆ ที่จอดรถจะมีสองที่นะคะ มีข้างหน้า ข้างหน้าเลยอะค่ะ ที่ ที่เขาจะจอดรถกันเยอะๆเลย แล้วก็เข้ามาจอดข้างในก็ได้ค่ะ ฝั่งนี้ถ้ามองไปที่ศาลากลางน้ำก็สวยนะคะ นี่เห็นไหมคะ สวยนะ พญานาคจะแบบว่ายาวแบบเลื้อย สวยทีเดียวค่ะ มุมนี้ ใครอยากถ่ายรูปนะ ก็ถ่ายรูปเก็บได้นะคะ มุมนี้ สวยทีเดียว อ่า เริ่มมีลมแล้วค่ะ เย็นขึ้นมานิดนึง <laughs> ค่ะ ตอนนี้เราก็เก็บภาพค่ะ เก็บภาพสวยๆ เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เดินตรงไปค่ะ คราวนี้ร่มรื่นนะคะ โดย โดยรอบๆเลยอะค่ะ แล้วก็จะมีสระบัวแบบเนี้ย เป็นจุดๆไปค่ะ เดินตรงไปอีกนิดนึงค่ะ เกือบถึงแล้ว พญานาคอีกองค์หนึ่งนะคะ จำได้ไหมตอนที่เราเข้ามาครั้งแรกอะ แล้วก็เจอพญานาคองค์นี้แหละ <laughs> เรากะว่า อ้าวไหว้ก่อนเลย <laughs> จริงๆเราต้องไปไหว้ เอ่อ พระศิวลีก่อนใช่ไหม เราก็ เราก็เลย อันนี้คือจุดสุดท้ายแล้วที่เราไหว้ ไหว้พญานาคอีกรอบนึง ตรงนี้นะคะ ขอพรกันได้เลย ตรงนี้ เช่นเคยก็จะมีอ่างบัวอีกหนึ่งอ่าง มีดอกบัวด้วย สวยด้วย ดอกบัวสีชมพู แล้วก็ขอพรกันค่ะคนก็จะมาขอพรกัน เป็นจุดสุดท้ายนะคะตรงนี้ คราวนี้เราก็ เดินออกได้แล้วค่ะ เสร็จแล้ว เราพามาไหว้ที่วัดป่าคลองสิบเอ็ดนะคะ ที่นี่เปิดห้าโมงปิดสองทุ่มนะคะ ที่นี่เปิดห้าโมงปิดสองทุ่ม นี่เขาบอกเวลาเปิดปิดเลยนี่ ตรงนี้นี่นี่นี่ ค่ะ แล้วก็กลับไปทางเดิมค่ะ โอเคค่ะ วันนี้รักสายมูนะคะ ก็พามาไหว้พญานาคที่วัดป่าคลองสิบเอ็ดนะคะ เอาแบบ Live กันไปเลย เหมือนเดินไปเที่ยวด้วยกันนี่ <laughs> ค่ะ ก็มาขอพรกันนะคะ ขอพรกับองค์พญานาคค่ะ คลิปนี้เราก็ขอจบคลิปเพียง